สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอ่างลำพอกกันนะครับผม เรามาตกปลานะครับ มีน้าเปิ้ลนะครับน้าเปิ้ลน้าบอย
ครับผม
เราลงเรือกันคนละลำนะครับ วันนี้เราจะไม่นั่งลำเดียวกันให้มันวุ่นวายและเกะกะกันนะครับ อยากไปทางไหนก็ไปครับ ชิวๆวันนี้ ส่วนผมมานั่ง คายัก X9นะครับผมไว้วุบ วันนี้ก็เดี๋ยวมาชมผลงานกันนะครับว่า เราจะได้ปลาอะไรบ้าง กะว่าถ้าลมแรงก็จะตีกระสูบนะครับ ถ้าลมไม่แรงก็จะ กดชะโดนเล่นนะครับผม สภาพอากาศวันนี้ก็มีคลื่นหน่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันครับผม มาแล้วครับผม ขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่ปลา กัดได้เมื่อกี้นะครับ ก็ อันนี้ไซส์สวยอยู่ครับผม ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่นะครับผมใหญ่อยู่ ตัวนี้น่าจะ2 โลได้ครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานเองนะครับผม
เรียกว่าวันนี้เขาหวานแหเยอะด้วยครับเลยไม่ค่อยมีตัวใหญ่ครับ ตัวเล็กกัดกระจายครับเลยไม่ค่อยได้ตัวครับ
สภาพหมายวันนี้นะครับผม อ่างหลวงพ่อครับ วันนี้ไม่ค่อยได้ปลานะครับผม สภาพหมายก็ชาวบ้านเขา หว่านแหนะครับหว่านแหแล้วก็ใส่มองครับ ปลาน่าจะตื่นนะครับผม ปลาไม่ค่อยกัดเลยวันนี้ น้ำขุ่นนะครับ สภาพน้ำขุ่นด้วย ลมก็ มี พัดบ้างเบาบ้าง ปลาไม่ค่อยจิบนะครับน่าจะตื่นนะครับตื่นเขาหว่านแหครับผมวันนี้ ก็พอได้ นิดหน่อยนะครับผมไม่เยอะ เดี๋ยวช่วงเย็นครับอัปเดตให้ดูนะครับผม ครับเรามาถึงรถแล้วนะครับผม รอนะบอยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับผลงานวันนี้ อาจจะไม่มีตัวใหญ่นะครับ ผลงานวันนี้นะครับผม ก็ประมาณไซส์โล2โลครับผม ถือว่าพอได้นะครับ เดี๋ยวรอชมของน้าเปิ้ลกับน้าบอยนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับผม นี่ยังไม่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะเก็บสัมภาระก่อนนะครับ นี่น้าเปิ้ลก็มาถึงฝั่งแล้วนะครับผม เป็นไงครับน้าเปิ้ลได้ปลาเยอะไหมวันนี้
ยับยับ
ยับ
ยับครับ
ใช้สดนี่ยับ
กระจายครับกัดตัวน้อยๆ
<laughs>
เหยื่อมีตกควายครับ
รอดูนะบอยนะครับแล้วบอยอีกคนหนึ่งนะกำลังพายเรือมานะครับผม น่าอยู่ไกลนะฮะ
เมื่อกี้กระโดดข้ามมองอย่างใหญ่เลย กระโดดข้ามตะข่ายคาชิโด
น่าจะกลัวมองอ่ะ
ตูม
ฮะบรรยากาศยามเย็นนะครับผม อ่างลำพอกครับ ใครสนใจมาได้เลยนะครับผม
น้ำเข้าได้ไงวะ โอ้โหโทรศัพท์กู
มัดไม่เป็นอ่ะพี่
ครับเดี๋ยวมาดูผลงานนะบอยนะครับผม
ไม่อยากคุย
ขึ้นมาถึงฝั่งแล้ว
ถ้าเครียดนาวันนี้ผมได้เป็น10-20 ตัวแล้วพี่ ไอ้เขียดนี้ใหญ่เกินกัดจน
อย่าไปดูเลย
ไหนผลงานนะบอยครับนะบอย
ไม่ต้องดูแล้วครับ6 โลครับพายครับ พายไปสัก6 โลอ่ะ
<laughs> ผลงานนะบอยนะครับผม <laughs> พายเรือไป6 โล ไปกลับเกือบตาย โอ้ยน่าสงสารมากเลยครับผม
ครับ
โอกาสหน้าแก้มือใหม่
ดูมีประจานด้วย
ทางไหนดี ทางไหนดี
ไม่รู้พี่ ดูมีประจานด้วย
อันนี้ก็จะขนเรือขึ้นรถแล้วกลับบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวแมตช์หน้านะครับแมตช์หน้าคอยดูว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ อาจจะไปห้วยเสนงก็ได้ครับใกล้ๆบ้าน ไม่ครับน้าบอย
ใช่ครับ
ห้วยเสนงไหมครับ
แขนลอยหมดแล้ว
กระสูบรออยู่
แขนร่อยหมดตอนนี้
โอเคครับผม